เทรดเดอร์รายย่อยไม่มีทุนหนา ไม่มีวงใน เราจะสู้ในตลาดนี้ยังไง เรื่องราวบทเรียนจาก Mark Douglas ผู้เขียน Trading in the Zone ปรมาจารย์ด้านจิตวิทยาการเทรด ที่ทำให้ผมเลิกเดากราฟ แล้วหันมาเทรดความน่าจะเป็น ด้วยปรัชญาที่คมคายและสวนกระแสความเชื่อของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ และนี่คือ สิบห้า บทเรียนที่ผมตกผลึกได้จากแนวคิดของเขาครับ หนึ่ง ถ้าเราตัวเล็ก อย่าพยายามเทรดเหมือนคนตัวใหญ่ เลิกพยายามทำนายตลาด เลิกอยากรู้ว่า Smart Money จะเข้าตอนไหน เทรดเดอร์รายย่อยชนะด้วยความคล่องตัว เราเข้าเร็วออกเร็วได้ คนตัวใหญ่ทำไม่ได้ สอง ไม่มีข้อมูลวงใน ก็ต้องสู้ด้วยระบบของเราเอง สถาบันการเงินมีข้อมูลที่ดีกว่าเราเสมอ แต่เราสู้ได้ด้วยความสม่ำเสมอในการทำตามแผน ระบบที่ดีจริง คือทำให้เรากำไรในระยะยาว ระบบที่มั่ว แม้บางครั้งอาจจะฟลุกถูกทาง แต่สุดท้ายจะขาดทุนในระยะยาวอยู่ดี เพราะไม่สามารถทำซ้ำผลลัพธ์ได้อย่างสม่ำเสมอ สาม จงตัดสินใจเทรดจากแผนไม่ใช่กราฟล่าสุด คนส่วนใหญ่เห็นแท่งเทียนสีเขียวยาวๆก็รีบกระโดดซื้อ แต่ลืมไปว่าแผนของตัวเองคืออะไร เราเข้าเทรดเพราะแผนบอกไม่ใช่เพราะกราฟมันยั่ว สี่ ตอบตัวเองให้ชัด เราเป็นนักเทรดหรือนักพนัน ถ้าคุณเข้าเทรดโดยไม่มี stop loss ไม่คำนวณ อาร์ อาร์ หรือเบิ้ลล็อตเพื่อเอาคืน คุณกำลังเล่นพนัน ไม่ใช่การเทรด ห้า อย่าถามตลาดว่ากราฟจะไปทางไหน แต่ถามตัวเองว่าถ้ากราฟไปทางนี้ฉันจะทำอะไร ตลาดบอกเราไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร หน้าที่ของเราคือเตรียมแผนรับมือสำหรับทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ หก ทุกระบบเทรดมีวัฏจักร ชนะรัวๆ winning streak เท่าทุน break even แพ้รัวๆ losing streak รู้ทันวงจรคือรู้ว่าช่วงไหนต้องมั่นใจกดตามระบบ และช่วงไหนต้องลดความเสี่ยงลง ไม่ใช่ยึดติดกับผลกำไรในอดีตจน overtrade เจ็ด อย่าให้ผลกำไรฆ่ากระบวนการของคุณ ระบบเทรดดีๆ ตายเพราะความโลภ เทรดที่เคยทำกำไรอย่างสม่ำเสมอ กลายเป็นหายนะ เพราะอยากได้เยอะกว่านี้อีกหน่อย จนไม่ยอมทำตามแผน แปด อยากล้างพอร์ต พยายามเป็นคนอื่นดู ทุกครั้งที่เราเทรดตามสัญญาณคนอื่น หรือใช้ระบบที่ไม่ใช่ของเรา เรากำลังเดินห่างจาก edge ที่ออกแบบมาเพื่อเรา เก้า รายย่อยใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหวาดกลัวการล้างพอร์ต แต่ไม่เคยคิดว่าจะถูกความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆฆ่าตาย สิ่งที่น่ากลัวกว่าการขาดทุนหนักครั้งเดียว คือการแหกกฎเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน เช่น เลื่อน เอส แอล Overtrade ไม่ทำตามแผนที่ค่อยๆ กัดกินพอร์ตเราจนหมด สิบ เลียนแบบให้เหมือนศิลปิน ศึกษาแนวคิดของเทรดเดอร์เก่งๆ แต่สุดท้ายต้องนำมาปรับใช้และสร้างเป็นสไตล์ของตัวเอง ไม่มีทางสามารถก๊อปปี้ทุกอย่างได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด เมื่อเวลาผ่านไปเราจะมอง setup เดิมแบบไม่เหมือนเดิม เทรดที่วันนี้เรามองข้ามไป พรุ่งนี้อาจกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราไม่หยุดทบทวน journal ของตัวเองเสมอ สิบสอง ข้อจำกัดคือจุดเริ่มต้นของ Edge การที่เรามีทุนน้อย บังคับให้เราต้องบริหารความเสี่ยงอย่างเข้มงวดที่สุด การที่เราไม่มีเวลาเฝ้าจอ บังคับให้เราต้องสร้างระบบที่ไม่ต้องตัดสินใจบ่อย อย่าดูถูกข้อจำกัดในชีวิตเรา สิบสาม เริ่มจากการหาไอเดียเทรดที่สร้างสรรค์ แล้วม้วนสรุปให้จบในกฎที่ชัดเจน อย่าเป็นเทรดเดอร์ฟรีสไตล์แบบมั่วๆหาไอเดียได้ แต่ต้องย่อยออกมาเป็นแผนการเทรดที่มีจุดเข้าจุดออก มีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนเสมอ สิบสี่ การเทรดผิดพลาดไม่เคยแย่ แต่ผิดพลาดแบบไม่รู้ว่าผิดพลาดเพราะอะไร คือแย่โคตรๆ สิบห้า พอถึงจุดหนึ่ง มันจะไม่เกี่ยวกับเงินแล้ว มันเกี่ยวกับว่าเราภูมิใจในวินัยและความเป็นมืออาชีพของตัวเองหรือเปล่า อย่าวิ่งตามเงินจนลืมคุณค่าของการเป็นเทรดเดอร์ที่ดี Trading in the Zone ไม่ใช่แค่คู่มือจิตวิทยาการเทรด แต่มันคือกระจกสำหรับส่องดูความคิดที่ซ่อนอยู่ในหัวของเรา ไม่ว่าคุณจะกำลังขาดทุนหนัก หรือเริ่มรู้สึกท้อแท้ แนวคิดของ Mark Douglas จะทำให้คุณรู้ว่า การเป็นเทรดเดอร์รายย่อยไม่ได้แปลว่าเสียเปรียบ แต่คือความได้เปรียบในความคล่องตัวที่สถาบันการเงินทำไม่ได้